บลจ. UOB ขอแนะนำ หก กองทุนเด่นในกลุ่มกองทุน UGIS กองทุนรวมตราสารหนี้ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวและประหยัดภาษีค่ะ กลุ่มกองทุน UGIS หรือกองทุนเปิด United Global Income Strategic Bond Fund เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกที่มีสภาพคล่องและคุณภาพสูง บริหารกองทุนเชิงรุกโดยพิมโก้ ทีมผู้จัดการกองทุนระดับโลกที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารตราสารหนี้ เน้นลงทุนผ่านกองทุนหลักพิมโก้ GIS Income Fund Class I ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ปัจจุบันเน้นที่ตราสารหนี้ที่มีอายุปานกลางเพื่อจัดการความเสี่ยงโดยรวมและรักษาเงินลงทุน โอกาสรับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ควบคู่ไปกับการสร้างโอกาสรับผลตอบแทนรวมในระยะยาว มีการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก เน้นการลงทุนในสินทรัพย์คุณภาพสูง เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงตลาดผันผวน จักรวาลกองทุน UGIS หก กองทุน เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่นักลงทุนตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ได้แก่ UGIS Class N UGIS Class A UGIS เอฟ เอ็กซ์ Class N และกองทุนที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้แก่ UGIS Class เอส เอส เอฟ UGIS อาร์ เอ็ม เอฟ UGIS เอฟ เอ็กซ์ Class เอส เอส เอฟ โปรโมชั่นโค้งสุดท้ายลดหย่อนภาษีถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงทุนในกลุ่มกองทุนรวม เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไทย อี เอส จี ยอดสับเปลี่ยนเข้ากองทุนรวม แอล ที เอฟ จากบลจ.อื่น ทุกๆ ห้าหมื่น บาท รับฟรีของสมนาคุณมูลค่า หนึ่งร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริการนักลงทุน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หก สอง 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 หรือเว็บไซต์ ยู โอ บี เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และช่องทางการเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน UOBAM Invest Thailand ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน